ยืนกันไปแล้วยืนรอไว้เล่นบอลกันไม่บอลมันเล่นร่างกายได้ยังไงวะ
ให้วางมุมนู้นได้ไหมวะพี่ ไปวางตรงนั้น ไม่วอร์ม
กลับมาต้มคู่ที่ ยี่สิบสอง ของวันนี้ครับ แอนฟิลด์ครับชุดเก่ง จำได้กันติดตามครับขาว สลับ พบกับทีมรุ่งนภาครับ สนามแบบนี้เรียกว่าสนาม ปาเซียนนะครับ เอาครับ ออกด้านข้างเป็นบอลของแอนฟิลด์ แอนฟิลด์แมตช์นี้ มีศูนย์คะแนนนะครับ แมตช์นี้เรียกว่าแพ้ก็ไม่ได้ แพ้ตกนะชนะมีลุ้น สำหรับข้อมูลจากพีเอครับทีมนี้ถ้าใครชนะ ก็เข้ารอบครับเนาะสรุปง่ายๆเลย เหมือนชิงกันเข้ารอบ แอนฟิลด์ตักไปตรงกลาง ลุงนภายังบล็อกอยู่ครับอย่างกระแซวไปเอาแล้ว ก็ใช่ว่าจะชนะกันง่ายครับสนามแบบนี้โอ้โหเล่นกันไม่ใช่ง่ายครับ มีจุดแปรผันเยอะครับยิ่งสนามแบบนี้
เก็ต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 ไป
ลูก control จะใช้ยากครับนอกจากลูก หวือหวาครับแม่ เปิดมาหน้าประตู เคลียร์ทิ้งออกมาแล้วยิงสวนกลับไปโอ้โหลูกนี้ สูงออกไปนิดเดียวครับ
พอพอพอบอลบอลเฮ้ยบอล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 เฮ้ย
ลูกทีมรุ่งนภาครับ ตูขอเป็นผู้เล่นเลยครับแต่วางบอลขึ้นไปดูแล้ว ใช้บอลยาวลุ้นหน้าประตูดีกว่าครับแล้วหาตำแหน่งมง
มานั่งดิ
ฟิวได้บอลครับเริ่มจะ
เดี๋ยวไปหน้าไปเพียว
อย่าเริ่มจะแห้งๆมากแล้วครับเริ่มจะบอลเริ่มจะกิ้งเปิดขวางมา คืนหลังครับ แตะไป เลยครับจังหวะนี้เลยเลาะริมเส้นแล้วครับถึงเส้นหลัง เปิดฉลับติดนิดนึง ยังอยู่เขตอันตรายครับ มาที่ริมเส้น เติมมาแล้วยังไงครับ บอลยังคลุกคลิกยังพลิกยังยิงเกือบติดครับบอกแล้วรุ่งนภาก็บล็อกดีครับ ตัดบอลมาครับรุ่งนภาตัดบอลได้โอ้โหเคลียร์ทิ้งเลยครับ เอาแล้วครับ คุณทำได้ผมก็ทำได้ครับ
พี่พอพี่พอพี่พอ
ได้ลูกทุ่มครับส่งสัญญาณมาว่า ตรงนั้นแหละครับมีโอกาสมาครับมาแล้วยังเจออุปสรรคนิดนึง ยังครับมันยังไงลังที่มาแล้วมีโอกาสยังยังครับ ยังครับโอ้โหแอนฟิลแกะออกมาครับ ถึงประตูครับประตูบอกว่ายังไงรู้กันไหมโอ้โหนี่สามต่อหนึ่งหมายเลขเก้าจะแหวกยังไง นะครับเอาละครับรุ่งนภาแซะบอลกลับไปได้ แอนฟิลโต้กลับมาโอ้โหแย่งบอลกลับคืนเร็วแอนฟิล เลาะริมเส้น เคลียร์แล้วติด กองหลังบล็อกดีครับ เอาละ ขอบคุณแฟนบอลครับส่งบอลให้ เป็นบอลทุ่มของแอนฟิลด์
โหล ยัง สนาม
เลาะริมเส้นมาแล้วมีพื้นที่เปิดเปิดเข้ามาตรงกลาง หมายเลขสี่เคลียร์ออกมา
เออ
แอนฟิลด์ยังจับบอลแต่
เออ
ยังครับ โอ้พยายามขึงครับตรงนี้
เออของไอ้ปื้มมาร้อยหนึ่งได้โอนกลับมาให้แม่ร้อยหนึ่ง ที่เหลือร้อยหนึ่งไอ้เก็บไปกิน
ใช้ประสบการณ์ครับเริ่มสะสม ในทุกเกมครับ
ร้อยหนึ่งไอ้เก็บไปกินของไอ้ปื้มมาร้อยหนึ่ง
พลิกมาครับเลาะริมเส้นแล้วแล้วยิงตัดเข้ามายิงสวนดูดิยิงอีกทีก็โอ้โหมาทูโชว์
เออ
super save ครับโอ้โหดูดิ เอาแล้วครับถ้ายิงไม่หนักก็ปัดได้ครับ บอกถ้าหมัดไม่หนักนี่อย่าชกครับ ไม่สลบ มีฟื้นเอาครับ
หลังตัวหนึ่งการ์ดการ์ดหลังตัวหนึ่ง
โอ้โห ชิงขันเข้ารอบครับสรุปง่ายๆเนาะ ไม่มีคำตอบอื่นครับ ไก่แพ้ก็ต้องม้วนเสือไปนอนที่บ้าน
เกตพอเกตพอเกตต่ำเกินเกตมีสองตัวแล้วเกตมาตัวเดียวอะ
อ้าวแก่งนี่หว่า
เปิดขึ้นมา หมายเลขแปดสิบสาม
ไอ้ไม้
อ้าวลงนี้ตัดได้ครับ รุ่งนภาผ้าม่าน ออกตรงเส้นถึงไหมแม่ลูกนี้
รับบอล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 ก่อนรับบอลรับบอลใกล้ๆเลยการ์ดอะ
ความเข้าใจ นิดนึงครับน้อง เพื่อนยังไม่พร้อม เปิดมาจังหวะนี้เคลียร์คืนหลังเลยครับให้ประตูเล่น
ทีมสอบปอ
ตูตัดกลับคืนมา คือก็แย่งกลับคืนไปครับแล้วก็พาบอลไป
อภิรักษ์เขาเล่นหนองกลับไม่ใช่ไง
เอาละครับ
ตั้งเลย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 
แอนฟิลด์เริ่มใช้ระบบขึงสนามครับโยนแม่นครับ
หกเจ็ดอะ
มีพื้นที่
เออ
ยิงครับติดครับเอาแล้วครับรุ่งนภาก็ยังยืนตำแหน่งกันดีครับ
ก็เห็นหลายชื่อมันอยู่หนองกลับอะ
แต่ไปที่ริมเส้นแล้วครับแล้วตัดเข้าในโอ้โหลูกนี้ เกิดสกัดเสียเหลี่ยมครับโอ้โหประตู
ไม่ออกเด็ก
ประตูยังทันนะครับ ออกไปเช็คแล้วว่าไม่เข้ากรอบเลยปล่อยออกไป
มันแปลกๆเลยอะ
แอนฟิลด์เล่นเลยครับ แต่ละหาช่อง ยังครับตรงนี้ยิงลูกนี้ครับสกัดทิ้งไปครับโอ้ยืนกันเต็มหน้าประตูครับ รุ่งนภาใช้วิธีรับและลุกครับตอนตอนนี้
นะ เราเราจะพุ่งแรกกัน
คอร์เนอร์ครับชิปเบาๆให้มง ที่ทางปีกซ้ายล็อกนี่ครับ สุริยา พยายามจะเข้าไปถึงเส้นหลัง
มันขาดกี่นาทีวะ
แล้วแหวกเข้ามาแล้วพยายามจะปั๊มเข้ามาโอ้ลูกนี้ใช้สุด ปั๊มสู้ครับ เปิดปั๊มน้ำมันสู้ครับ เคลียร์ทิ้งออกมา ล็อกไปที่ริมเส้นนี่โหยังทันครับลูกนี้ หมายเลขเจ็ด จาก ฉีกไปจังหวะนี้แล้วตัดได้ครับ ลูกนี้ทันไหมหนังทันอยู่ครับ ลูกนี้ ยังไงยังไงลูกนี้บอลยังอยู่ ยังบังทางบอลอยู่รุ่งนภาได้บอล ยกมาเลยครับโอ้โหหายใจหายคอก่อน
ไอ้เก้า
อยู่พับสนามหนักครับ โค้ชเอกขยับผู้เล่นสำรองแล้ว
เออในในเลย
เหลือบไปเห็นพอดีเลย การเปลี่ยนตัวก็สำคัญครับ เป็นการช่วงชิงความเหนื่อยโยยามาจังหวะนี้ครับโอ้โห ไม่ได้ก็ไม่เสียครับจุดโทษมีให้ดูไม่โดนนะ ทีมรุ่งนภาครับแฟนบอลก็ตามมาเชียร์เยอะครับแทงจังหวะนี้ โยกไปตรงกลางครับ พยายามเคาะไปเอาครับแม่ไม่ถึง ตัดกลับขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ดีครับลงแอนฟิวเก็บบอลไปเล่นเอาครับรุ่งนภาต้องหาจังหวะดีๆครับ โอ้ โดนยิงดูครับโอ้โหได้พุ่มเลยครับ
มันแข่งกี่นาทีวะ
อีกฝ่ายรับอีกฝ่ายลุกครับ ทีมไหนพับดีก็ถือว่าลุกได้ดี ลูกนี้หมายเลขแปดพยายามจะหาเหลี่ยมไปครับ แม่ตรงนี้ก็ เอาครับนักกีฬาก็สัมผัสมือนิดนึง
ภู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 
บอกบอลไปคนไม่ให้ไป
สู้มันฟิวไปเลยนะ สู้ฟิวเลยรอยการ์ดบอกไอ้ตั้มไม่ฟิว การ์ดการ์ดการ์ด ตามไม่ขึ้นเลยตั้มตามไม่ขึ้นเลยตั้มหลังหลังตัวเดียวนะ
เหรอ ฟรีคิกครับของแอนฟิลด์โดยหมายเลขเจ็ดครับ อยากเห็นน้องคนนี้ติดโค้ชไทย เอฟ ซี เปิดริมเส้นแล้วตัดข้างในยิงไงเขียบพยายามจะส้นเท้า ลงเข้าขวาได้ไหมหมายเลขเก้าพยายามจะเลื่อยได้ยังครับ โอ้ลุงนภาลุงนภายังเคลียร์ไม่สุดครับ ปั๊มบอกครับมาแล้วครับออกมาแล้ว หมายเลขเจ็ดเอาครับพยายามจะเล่นบอลเอง แต่มาจังหวะนี้ ก็หัวเลขสิบเข้าไปกดดันแอนฟิลแกะออกมาได้
ตามมาขึ้นแล้วตามมาขึ้นแล้วตามตามมาขึ้นแล้ว ผูไปเลยผู
แอนฟิล โอ้แบบบอลเริ่มหาช่องหาช่องเลื้อยก็ไม่เลี้ยงกินตัว เปิดขวาเข้าไป ตัดเข้าในแล้วเข้าเท้าขวายิงลังแรงโอ้โห โก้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 ลูกนี้ ลูกนี้ ปัดถึงแล้วครับแต่ไม่รู้ปัดไม่สุดครับบอลจับมือเข้าไป ถือว่าหาจังหวะยิงได้ดีครับ
ก้าวก้าวก้าวไปหลังก้าวก้าวเรื่องหลังเลย
หมายเลขไหน มองไม่ทันเลยครับยิงเร็วมากนะยิงดีครับเดี่ยมทิศทางน้ำหนักได้เลย
ขวาภูขวาภูขวาภูภูขวาภู
โอ้โห หมายเลขสามนะครับ สมกับคว้ารองแชมป์สักยก
พี่ฟิวเปล่า
เอาบอลยังไม่จบครับผมไม่กล้าสรุปครับคู่นี้ผมเคยเห็นมาแล้ว นำอยู่ดีๆครับ ก็เรียกว่าสำเพ็งไม่ พวกจุดไฟเผา เอาครับแยกบอลหน้าหมายเลขสิบแปดยิงดูครับ มี ไปพัก